วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่หกหนึ่งสาม อี พี ที่หกหนึ่งสาม นี้นะคะ เป็นคลิปของวันที่ สิบสี่ นะคะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราคาเริ่มต้นองค์ละ สองร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สองร้อย บาทขึ้นไปนะคะพี่ๆ เป็น อี พี ที่หกหนึ่งสาม นะคะ อี พี ที่หกหนึ่งสาม นะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนเลือกช่องทางนั้นกันได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ ค่าจัดส่งขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าจัดส่งขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ราคา สองร้อย นะคะ บวก ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าจัดส่งส่วนรายการอื่นๆ ถ้าเกิดปิดปิดปลายทางหนึ่งรายการบวก ห้าสิบ นะคะ ส่วนราคาอื่นๆ ถ้าเกิดโอนจะส่งให้ฟรีค่ะ ถ้าเกิดงงตรงไหนสามารถสอบถามแม่ค้าได้อีกทีหนึ่งได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบหกกันก่อนนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบหกจะเป็นองค์ละสองร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบหกจะเป็นองค์ละสองร้อยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ รายการที่หนึ่ง สองร้อยบาท รายการนี้รายการที่หนึ่งนะ รายการนี้รายการที่หนึ่ง สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนะคะ เหรียญหล่อค่ะ รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามเหรียญหล่อชินราชค่ะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ รายการที่สี่นะ รายการที่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ รายการนี้รายการที่สี่นะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง สองร้อยบาท รายการที่ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกเป็นเหรียญแม่บุญเรือนค่ะ รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกนะคะ เหรียญแม่บุญเรือน ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระพุทธชินราช รายการนี้รายการที่เจ็ดด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ พระพุทธชินราช รายการที่เจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รายการที่แปดด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าพระปิดตาด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ พระปิดตานะ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระอุปคุตด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบนะคะ พระอุปคุตนะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดพระปิดตาด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง สิบสองพระปิดตาด้านหน้า สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ พระปิดตานะ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนะคะ หลวงพ่อเงิน สิบสามด้านหน้า สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่ด้านหน้า สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้าเป็นเหรียญพระพรหมนะคะ สิบห้าด้านหน้า สิบห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ เหรียญพระพรหมสีหน้า ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบหกด้านหน้า สิบหกเป็นพระงั่งนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ พระงั่งค่ะ รายการที่สิบหกพระงั่งด้านหน้า สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ พระงั่งค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายด้านหน้า สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้าย รายการที่สิบเจ็ดนะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่ออยู่นะคะ สิบแปด รายการนี้รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่ค่ะ รายการที่สิบแปดนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้านะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อคง สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคง ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญพระราหูอมจันทร์ยี่สิบนะคะ ด้านหน้ายี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งด้านหน้ายี่สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พระกิ่ง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อโสธร ยี่สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อโสธรปีสองห้าศูนย์เก้า รายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เหรียญพ่อคูณค่ะ ยี่สิบสี่ด้านหน้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญพ่อคูณปีหนึ่งสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะ ยี่สิบห้าด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลัง ยี่สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกนะคะ เหรียญพระอาจารย์ขัน ยี่สิบหกด้านหน้า ยี่สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเหรียญหล่อพ่ออ่ำค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมด้านหน้า ยี่สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญพระพุทธโสธร ยี่สิบเก้าด้านหน้า ปีสองห้าสามสี่ ยี่สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบนะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อพิบูลค่ะ สามสิบ สามสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบนะคะ หลวงพ่อพิบูลค่ะ รายการที่สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเหรียญหล่อด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองเหรียญหล่อชินราชด้านหน้า สามสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสองค่ะ เหรียญหล่อชินราช ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสามเหรียญหล่อด้านหน้า สามสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสาม ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่เหรียญพ่อทบค่ะด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงพ่อทบปีสองห้าหนึ่งแปด รายการที่สามสิบสี่ ต่อไปรายการที่สามสิบห้า สามห้าเหรียญหลวงพ่อหมุนค่ะด้านหน้า สามห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก สามหกเป็นพระปิดตาค่ะด้านหน้า สามหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบหกพระปิดตา ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดพระชัยด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปด สามแปดนะคะ หลวงพ่อทวดด้านหน้า สามแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงพ่อทวด ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าเหรียญหล่อพ่อเพชรด้านหน้า สามเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบ สี่สิบด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า สี่สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สองนะคะ ด้านหน้า หลวงพ่อสุด สี่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อสุด ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สามด้านหน้า สี่สามด้านหลัง หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก รายการที่สี่สิบสาม ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะคะ เหรียญหล่อด้านหน้า สี่สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ สองร้อยบาท สี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่ออกเรานะคะ พุทธชินราช สี่สิบสี่นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่สี่สิบสี่นะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่สิบห้าค่ะ สี่ห้าด้านหน้า สี่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้า ต่อไปรายการที่สี่สิบหก สี่หกด้านหน้าเหรียญหล่อค่ะ สี่สิบหก รายการที่สี่สิบหกเหรียญหล่อ สี่หกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบหก ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบหกจะเป็นองค์ละสองร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดถึงรายการที่หกสิบเอ็ดจะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดถึงรายการที่หกสิบเอ็ดจะเป็นองค์ละสามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหน้า สี่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวด รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปด สี่แปดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหน้า สี่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบแปด สามร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ สี่เก้านะคะ เหรียญพ่อจ่า สี่สิบเก้าด้านหน้า เหรียญลงยาสีเขียว ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ เหรียญพ่อจาดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้า สามร้อยบาท สี่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบนะคะ เหรียญปูอี ห้าสิบนะคะ ด้านหน้า ห้าสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบ สามร้อยบาท รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชด้านหน้า ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ด เหรียญพระพุทธชินราช สามร้อยบาท รายการที่ห้าสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสอง หลวงพ่อเกษมนะคะ ห้าสิบสองนะ ห้าสอง เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก ห้าสิบสองนะคะ ด้านหน้า ห้าสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ห้าสิบสองนะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามค่ะ ห้าสามด้านหน้า รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ห้าสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสาม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสี่นะคะ ด้านหน้า ห้าสิบสี่ด้านหน้า ห้าสี่ด้านหลัง หลวงปู่ทิมนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ห้าสิบสี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้านะคะ หลวงพ่อคูณลงยาสีเขียว ห้าสิบห้าด้านหน้า ห้าห้าด้านหลัง ปีหนึ่งเก้า รายการที่ห้าสิบห้า ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าหกด้านหน้า ห้าหกด้านหลัง รายการที่ห้าสิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ห้าสิบหก ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ เหรียญลงยาหลวงพ่อวัดไร่ขิง รายการที่ห้าสิบเจ็ดด้านหน้า ห้าเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปด เหรียญลงยาหลวงพ่อวัดไร่ขิง ห้าสิบแปดนะคะ สามร้อยบาท ห้าแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปด ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้า เหรียญลงยาหลวงปู่โต๊ะ ห้าเก้าด้านหน้า ห้าเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ สามร้อยบาท ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รายการที่ห้าสิบเก้า สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหน้า หกสิบด้านหลัง สามร้อยบาท รายการที่หกสิบ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดถึงรายการที่หกสิบเอ็ด สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสองถึงรายการที่แปดสิบจะเป็นองค์ละสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสองถึงรายการที่แปดสิบจะเป็นองค์ละสี่ร้อยบาทค่ะ หกสิบสองหลวงพ่อปานค่ะ สี่ร้อยบาท รายการที่หกสิบสองด้านหน้า หกสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบสองนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบสองหลวงพ่อปาน สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ด้านหลัง เหรียญถวายภัตตาหาร วัดปากน้ำ รายการที่หกสิบสามนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่หกสิบสามนะคะ สี่ร้อยบาท รายการที่หกสิบสาม ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่ออยู่ค่ะ ด้านหน้า หกสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบสี่ เหรียญหลวงพ่ออยู่นะ รายการที่หกสิบสี่ เหรียญหลวงพ่ออยู่ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกห้านะคะ ด้านหน้า หกห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบห้าค่ะ หกสิบห้านะคะ เป็นเหรียญเจ้าคุณนอค่ะ หกสิบห้าด้านหน้า หกห้าด้านหลัง รายการที่หกสิบห้านะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหก พระมเหสวนค่ะ ด้านหน้า หกสิบหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบหก พระมเหสวน สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ด ด้านหน้า หกเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ สี่ร้อยบาท รายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ด เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ หกสิบเจ็ด นะ รายการที่หกสิบเจ็ด เหรียญปู่ศรีด้านหน้า หกเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่หกสิบแปด หกแปด เหรียญหลวงพ่อกันด้านหน้า หกแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบแปด เหรียญหลวงพ่อกัน สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกเก้า นะคะ ด้านหน้า รายการที่หกสิบเก้านะคะ หลวงพ่อโกศลนะคะ หกสิบเก้า สี่ร้อยบาท รายการที่หกสิบเก้านะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เหรียญหลวงปู่ไข่ด้านหน้า เจ็ดสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด ปิดตาค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด ด้านหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ด้านหลัง สี่ร้อยบาท รายการที่เจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองนะคะ เหรียญหล่อพ่อป่ายด้านหน้า เจ็ดสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสอง สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เจ็ดสิบสาม ด้านหน้า เจ็ดสาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่ด้านหน้า เจ็ดสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ เจ็ดสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เจ็ดสิบสี่นะคะ เจ็ดสี่เหรียญหลวงพ่อโต ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เจ็ดสิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้ารายการที่เจ็ดสิบห้านะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เจ็ดสิบห้า สี่ร้อยบาท เจ็ดห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้า ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหก เจ็ดหกเหรียญหล่อด้านหน้า เจ็ดหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดเจ็ดเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน เจ็ดเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ด สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดหลวงพ่อปานค่ะ เจ็ดแปดด้านหน้า เจ็ดแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปดหลวงพ่อปาน ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า เจ็ดเก้าด้านหน้าค่ะ เจ็ดเก้าด้านหน้าพระกิ่ง เจ็ดเก้าด้านหน้า เจ็ดเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่แปดสิบ แปดสิบด้านหน้าค่ะ แปดสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบนะคะ แปดสิบรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ แปดสิบรูปหล่อหลวงพ่อทบ สี่ร้อยบาท รายการที่แปดสิบรูปหล่อพ่อทบนะคะ สี่ร้อยบาทด้านหน้า แปดสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบนะคะพี่ๆ รายการที่หกสิบสองถึงรายการที่แปดสิบจะเป็นองค์ละสี่ร้อยบาทค่ะ แปดสิบเอ็ดกับแปดสิบสองนะคะ จะเป็น แปดร้อยบาทค่ะ แปดสิบเอ็ดนะคะ เปิดไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดสิบเอ็ดหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้า แปดสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ แปดสิบเอ็ด แปดร้อยบาท ต่อไปรายการที่แปดสิบสอง แปดสองนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหน้า แปดสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสองนะคะ แปดร้อยบาท ต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะ แปดสิบสามพระนางพญา หนึ่งพันบาทค่ะ แปดสิบสาม แปดสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสามนะคะ พระนางพญา หนึ่งพันบาท ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่ แปดสี่นะคะ ด้านหน้า แปดสี่ด้านหลัง รายการที่แปดสิบสี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่แปดสิบสี่นะคะ ถึงรายการที่แปดสิบเจ็ด จะเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่แปดสิบสี่นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบห้า แปดสิบห้าเจ้าสัวค่ะ ด้านหน้า แปดห้าด้านหลัง รายการที่แปดสิบห้านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบหก แปดสิบหก หลวงปู่ทวดด้านหน้า แปดหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบหก เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่แปดสิบหก นะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ด แปดเจ็ด ด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการที่แปดสิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบแปด รายการสุดท้าย รายการสุดท้ายรายการที่แปดสิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบแปด แปดสิบแปด รายการสุดท้ายเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รายการที่แปดสิบแปด นะคะ พี่ๆ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่แปดสิบแปด ด้านหลังนะคะ ด้านข้าง รายการที่แปดสิบแปด นะคะ เปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ แปดสิบแปด รายการ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบหก จะเป็นองค์ละ สองร้อย บาท รายการที่สี่สิบเจ็ด ถึงรายการที่หกสิบเอ็ด จะเป็นองค์ละ สามร้อย บาท รายการที่หกสิบสอง ถึงรายการที่แปดสิบ จะเป็นองค์ละ สี่ร้อย บาท รายการที่แปดสิบเอ็ด ถึงรายการที่แปดสิบสอง จะเป็นองค์ละ แปดร้อย บาท รายการที่แปดสิบสาม หนึ่งพัน บาท รายการที่แปดสิบสี่ ถึงรายการที่แปดสิบเจ็ด จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่แปดสิบแปด รายการสุดท้ายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็น อี พี ที่หกร้อยสิบสาม นะคะ อี พี ที่หกหนึ่งสาม นะคะพี่ๆ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแอดไลน์มา อย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งให้แม่ค้ารับทราบนะคะ แจ้ง อี พี แล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนเลือกช่องทางนั้นกันได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ